Week นี้ก็เป็นเมเจอร์แรกของปีเนาะจินว่าเอิ่มก็มีหลายอย่างที่ต้องแบบเอ่อคอย เตรียมตัวอยู่ตลอดอยู่แล้วสำหรับแบบเมเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ week นี้ก็เป็นอีก week หนึ่งที่จินรู้สึกว่าแบบ มันก็มีอากาศน่าจะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีฝนตกค่ะอืมจินว่าปีที่แล้วอ่ะพอแบบมองกลับไปมันก็มีอะไรให้แบบไอ้นี่เยอะเพราะว่าปีที่แล้วจินแบบเล่นที่นี่เป็นที่แรกหลังจากเจ็บอะไรเงี้ยค่ะก็มีแบบความกังวลเยอะมีความแบบ สงสัยเยอะกังวลว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่จากสองวันที่แบบเล่นไปสองวันแรกเลยปีที่แล้วก็แบบน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็แบบเออคลายความกังวลไปได้เยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ สำหรับวีคนี้จริงก็แบบ ไม่มีอะไรอะมาถึงจากวันนั้นมาถึงวันนี้จริงว่ามันมันมีอะไรหลายหลายอย่างเกิดขึ้นมากอารมณ์แปรปรวนไปหลายทางมากอะไรเงี้ยจริงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆสำหรับกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะจริงก็แค่ enjoy ตัวเองในสนามอะ มันก็ดีมากพอแล้วเพราะว่าวันหนึ่งที่จินไปนั่งแล้วจินแบบมีอาการเจ็บอะ ไม่ได้ตีกอล์ฟเงี้ยมันแบบมันเศร้ามากจริงๆเลยอะค่ะจินก็เลยรู้สึกว่าเออแบบถ้า วันไหนที่สุขอยู่วันไหนที่ยังได้ทำอยู่ก็ขอให้ขอบคุณมันแล้วก็ออกไปทำมันอย่างแบบเออแค่แค่ได้ออกไปทำก็ดีใจมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จินว่ามันก็ไม่มีอะไรมันเหมือนทำไปเรื่อยๆอะจินก็แบบจินก็ไม่รู้จริงๆว่า secret มันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่จิน ก็พยายามทำทุกช็อตอยู่กับปัจจุบันทุกช็อตทำออกมันออกไปให้ดีทุกช็อตแต่จินก็รู้ว่ามันจะไม่ดีทุกช็อต แต่จินว่าสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีมันก็มันก็ยังเป็นตัวเราอยู่ดีอ่ะมันก็ อย่าไป take things serious กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันไหนได้ก็ได้มันไหนไม่ได้เออก็ไม่เป็นไรแบบพรุ่งนี้ก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จินว่ากอล์ฟอะถ้ามันถ้ามันอยากจะให้เราไปในทางไหนอะมันก็จะแบบไกด์เราไปเองอะไรเงี้ยแบบทั้ง feeling ทวายอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะ